สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อไอนะครับ อายุ 15 ปีครับ เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เราไปเริ่มกันเลย โอ้ ไม่ มาแล้วครับ เล่นแบบเออๆนะครับ ผมไม่เคยเล่นมาก่อน ลงมาดูในถ้ำกันครับ โอ้ มีเหล็กด้วย โอ้ กด หาไม้ก่อน โอ้ มาหาไม้กันนะครับ โอ้ กระโดด โอ้ ทำไมมีแต่ไม้สีขาวอ่ะ โอ้ โอ้ มาแล้ว หาต้นไม้ทำลายป่าครับ ว้า เรามาอยู่ในถ้ำกันนะครับ โอ้ ถ้ำอยู่ไหนแล้ว เราลืมแล้ว พี่แกไปดีกว่า โอ้ หาถ้ำ ถ้ำไปไหน ถ้ำไปไหน ลืมแล้ว ความจำสั้นหน่อยนะครับ โอ้ ไปไหนแล้ว โดดเลย หาถ้ำ ลืมแล้ว ไหนวะ อ๋อ เจอแล้วครับ ขุดหินกัน ขุดหินก่อนครับ โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร กลัวแล้ว อย่าฆ่าเราเลย โอ้ย ตัวอะไร ไม่ โอ้
ไอ้ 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 ไอ้